ตุ๊กตา ก็จีแซมเนาะตุ๊กตา เออกินคนเดียวไม่สนใจใครเลยตุ๊กตาดิ อยู่ตรงนี้ สามแสบ อย่าพากันวิ่งเด้อ <laughs> เหมือนวันนั้นแม่โควิ่งผ่านเนี่ยสามตัวนี่วงแตกเลย <laughs> แต่ดอกแก้วนี่ดิ้งกิ๊กเลยวันนั้นอ่ะ อุงอิงหยาดฝนนะพี่พลอยนะวิ่งกันป่าลาบเลยครับวันนั้น วิ่งไล่จับกันจน เออกินกินกินอย่าเดินเยอะ ช่วงนี้หน้าแล้งอาหารยิ่งหายากด้วย เย็นนี้ก็ไม่รู้จะไปหายากที่ไหนกิน เออ กินกินกิน อย่ามัวแต่เล่นนะ แต่มาพากันเล่นดินแล้วครับผม นี่ครับตุ๊กตา ไม่สนใจใครเลยตุ๊กตากินของเขาอยู่อย่างเงี้ยนะครับผม เป็นช้างที่นิสัยแบบโอ้โหดีมากนะครับแล้วก็ปล่อยที่ไหนก็อยู่ตรงนั้นนะครับนิ่งนะครับนิ่ง ไม่เหมือน <laughs> ตัวแสบของเราเนาะนะครับผมน้องอิงน้องหยาดฝนนี่ถ้าปล่อยนี่จะเดินอย่างเดียวเลย นะครับจะเดินอย่างเดียวเลย กลับแล้วเหรอ เออโอ้หยาดฝนโอ้ย ดินฟุ้งกระจายเลยนะ เล่นสนุกเขาอะ กินกินหยาดฝนกินละเฮ้ยองค์อิงยังไม่กินเลยองค์อิงยังคอเคลียร์พี่อยู่เลยครับผม ยังเล่นอยู่เลย